สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องจ้า แม่ครัวหัวหยองพี่น้อง กับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หิ้วลงมามื้อนี้ วันนี้ไม่ได้หาบนะคะ พี่น้องจ้า นมหมู ป่นกบ ป่นปลาทู หมากถั่วปี อีแม่สอนเฮา ท่านผู้ชมจ้า แซ่บ สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
ไผซื้อขนมมาฝากเจ้านะ
ไอ้มอดมัน
เอ้ย บ่แม่นไอ้เงิน <laughs> เอาเงินให้ไอ้มอดซื้อเมื่อคืนนี่ ไปเที่ยวงานสะหวันนะเขต พาหลานชาย หลานไผ่เจ๊ดำ ลูกสาวลูกชายไปเที่ยวเมื่อคืนนี้พี่น้อง ช่วงเฮือมื้อสุดท้ายเนาะ งานมื้อสุดท้ายว่าซั่นเถาะ ไอ้มอดซื้อมาฝากเจ้าหรือของอาเทน
ของเจ้า
ไผบอกว่าของข่อย ไผบอก
โอ้ย บาดหนักเลย
กินโลด มาให้อากินอยู่อันหนึ่งนะ เจ้ากินแล้ว เจ้ากินข้าวเช้ามาแล้วมื้อนี้นะ ฮะ ฮะ แซ่บ เจ้ากินข้าวเช้ามาแล้ว
กินมาแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้นะ
เสือ
ฮะ บักเสือ
โอ้ย ลูกขี้เลยเด้อ
เจ้ากินข้าวกับหยังมา มันบอกป้าลุงดู
โอ้ย
สี่ มึง ออกไป แซ่บ เจ้ากินข้าวกับหยังมามื้อนี้
โอ้โห
ทรงผม
เฮาทันได้กินข้าวหั่นน่ะ
ไผกินข้าวจ้ะ
ตื่นที่ว่าคันได้กินข้าว
มากินข้าวจ้ะ พ่อจะไปทำนี่
อยู่นอน
นอน
โอ้ย นอนนาๆ นะ
ไปเลี้ยงงัวบ่
เผางัว
เผางัว
สิเลี้ยงงัวเองเพิ่นเล่า
สิเลี้ยงงัวเองเพิ่นว่า เจ้าคือบ่อยู่เลี้ยงงัวนำพ่อหั่น ป่นกบ ป่นปลาทู มื้อนี้ก็บ่ได้จ้างไผพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาคนงานเพิ่ม มีแต่ครอบครัวน้องมอดสี่คน แม่เอื้อย น้อง แล้วก็เจ๊ดำ น้องแคท เมื่อวานนี้ก็ขึ้น 5 โมงครึ่ง ให้ 250 ดันจะได้ 300 บางคนก็นะ มา 7 โมงปลาย ขึ้น 5 โมงครึ่ง อยากได้ 300 พี่น้อง คือบ่แหกขี้ตามาตั้งแต่ 6 โมงพุ้น อยากได้ 300 นั่น ได้คืบสิเอาศอกเด้อพี่น้อง บ้านนาโมงนะ เป็นบางคนนะ บ่ได้เว้ารวมนะ บางคน จ้าง 250 ลง 7 โมงปลาย ขึ้น 5 โมงครึ่ง อยากได้ 300 มา มากินข้าวมา
หนังเจ้า ให้มือ ให้มือได้นี่
ไอ้มือ ไอ้มือ มีในประจำมานี่มีนะ มี อย่าดื้อ อยู่เฉยๆ ว้าย ห้องน้ำก็บ่สบาย เป็นไข้เป็นหนาวอีก ลาครูแล้วท่านผู้ชม เป็นหวัดเป็นไข้ ไอหอกหอกนะคะ ให้กินยาฟ้าทะลายโจร พบพ้อกันตอนกินนะท่านพี่น้อง ท่านพี่น้อง ท่านผู้ชม ป้าลุง ป้าลุง ทรงผมหั้นนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แพงข่อยอยู่ แพงข่อยอยู่บ่ โอ้ย ได้กินขนมนำข่อยละแพงข่อยบ่จัก เออ แพงแฮงอยู่ แพงแฮงน้ำหอมแก้ม
พ่อ
มันสาย แพง ครั้งเดียวบ่ เกิดมา เกิดมา กินข้าว แม่ครัวก็หิวกันนะพี่น้องเอ้ย ลมแฮงอีหลีเด้อมื้อนี้เด้อ ลมแรงมาก วันนี้กะว่าจะให้เสร็จวันนี้ท่านผู้ชมจ๋า หรือยังไง แม่จะมากินกับข้าวนะพี่น้องเอ้ย ป่นกบ ข้าวพ่อแบ้ แบ้นะ บ่แม่นว่าคนเกี่ยวหิวนั่นนะ คนส่งข้าวก็หิวกันได้เด้นะ ว้าย บ่ได้กินข้าวแต่เมื่อคืนนี่ รีบๆ เร่งซะ จะกลับสุรินทร์แล้ว เอาไปพี่นาง กลับมากินหมด
บ่แล้วเนี่ย ในต้นนี้ขึ้นไปน่ะเจ็ดบ่
กินมาดำ
เจ็ดก็ได้นี่ก็สามก็เป็น 10 11 ต้นนั้นยังว่าลงเกี่ยวเลย
ลุง ลุง ในน้องนี่เก็บเอาเด้อข้าวน่ะ
กินข้าว
ได้
นู่นน่ะ ห่วงข้าวนะ กล้ามันเลือแหละ เอามา
มันห่วงบักใหญ่ๆ น่ะ เกี่ยวโลดนี่นะ มันใหญ่นี่
เบิดชุดนั้น
อุ้ย เขียหมดตัวบักใหญ่นี่สู้ เลือไหม มาปิ้ง ข้าวสองแถว ข้าวเช้าจนสิ9 โมง
เร่งมือให้มันแล้วรอบเที่ยง
ฮะ
สุพรรณไปอยู่บ่เฮ้ย
ได้เลี้ยงส่ง
มันเที่ยง
มันจะเอาอีดอก
มันนาได้แต่
กินข้าวอยู่ให้หน้ารถหามขึ้นเฮือนมานี่นะ
จะได้เลี้ยงส่งคนที่จะกลับสุรินทร์
ใช่
สบายดีพี่น้องโอ้ยเอ็งได้ยินว่าสิเลี้ยงส่งเอ็งคืออยากรับอยากรับเฮ้ยเอ่ย
ไปเลย
<laughs> เอาเท้ามาละอีหยังส่งเด้อดำ ไหลมันออกมานะ
ไปกินเองนะเบิร์ด800,000 กว่าบริษัทบอกเด้อมันตู้นี่เด้อ
ข่าวซองโท
เกือบล้านคุณนะจ๊ะ
800,000 กว่า
เฮ้ยต้นเกี่ยวขาวจากต้น นะ แต่10ต้นหนึ่งกิน10คำพอ
อันนี้ลงไปใกล้ให้หน้านะมีมือนี่นะ
ไผซื้อขนมมาฝากเจ้านะ
โอ้ยสายตา
ไป
โอ้คะแนนจะไปเห็นเจ้า
หมอว่าไอ้มดหมอว่าอะไรว่าอันเจ้านั่นแหละว่าซะ
คะแนนจะไปเห็น บ่ได้กินน้ำเย็นเลยจะเป็นจังไดเนาะ
ถอยออกมา
มันกินไม่อิ่มเลย
หึ
มันมีน้ำแข็งกินมัน
อ้าว
น้ำเย็นไม่อิ่มมันยังไงไม่รู้ กินแล้วมันจุก
ว้าวป่นกบ
ก็ไปนั่งน้ำปลาดำพี่ลุงเทน เอาแจกกับปีมานั่งลุงเทนพี่เอ้ยดำ แจกกับปีหมอน่ะ เออ
ต้องมานั่งจังเสียงก็มาคอไอ้เหี้ย ฮะ
เยี่ยมมาว่าบ่ทัน
แม่มึงว่าเอง
ข่อยบ่อยากได้อ้าวเอ้ยยังบ่ว่า ข่อยบ่อยากตกนรกอันอีแม่เอ้ยซะบ่ว่า
อ้าวโลกทั้งคือตรงนรกนั่น
มีแต่บัวและสิตรงนรก
เรียกว่ามันตกนรกกินข้าวด้วยพี่น้อง
จักไผแล้วสิตกพี่เอ้ยคันเมียเก่งกะผัวตกคันผัวเก่งกะเมียตก กูบอกไว้ก่อนนะ
จุ่มนั่นกับจุ่มนั่นเฮ้ย ไอ้จุ่มเฮา
อีแม่กินข้าวเด็กน้อยได้บ่กินข้าวบ่ แน่น
ยับเข้ามา อุ้ย เธอ
โอ้ยอุตส่าห์เสื่องมันยังไม่เห็นนี่นะกันนะ เจ๊ดำ
ไม่ใช่เอออันนี้ปิ้งนมนะ มันก็เอานมมึงลงมากินอีกอะ
บักเทศเนี่ย
บ่เห็น
บ่ได้บักเทศเลย
ไปซะ
ได้แล้วของกินข้าวกับแม่บ่ได้ยาก
อ้าว อันแล้วก็มะม่วงบ่มีดิซะ
ใส่ มันนะ แม่สุรินทร์นะสุรินทร์หายาก
มันไปตกน้องนั่น ซองเดชพ่อมังเขาน่ะ มือฮื้อกู
กูคือแบบเกือบ
กินผ้าสไลด์โจรอยู่เที่ยงหายานะ
เอาทิ้งเป็นไหน
สิ้นไปยังอีกล่ะ
น้ำมืด
เอาลงมาเกี่ยวเขามีแต่หนังหนามืดของเท่าไหร่เมื่อ
อยู่ทำไม
เลือด
เดี๋ยวนี้
ไม่ไหวบอกจะไปกินยานอน
เลือดจางมั่ง ความอันนี้มันขึ้นนะนะ
วันทั้งวันวันทูบเอาทูบเอาไหมก็จะนั่งจนมืดตามไม่ทัน มองจะไม่เห็นอะไร
มันเป็นไข้บ่หรือยังไง
ไม่มีนะ หน้ามืด
เวียนหน้า
เวียนหน้า แต่ตอนนี้เราไปดูตอนนี้เราอยู่
เมื่อได้ป่ะ
เพื่อนมีแต่มึงเท่านั้นแหละมึงต้องไม่เป็นอะไร
กินแบบกินน้ำว่า
ได้ป่ะ
ไปไม่ไหว
มึงจะต้องได้แบกเสาอีก ใช่
เคยล่ะก็บ่สบายน้องมอดก็บ่สบายบาดเนี่ย ป้านนี่ให้กูเมื่อมื้อสุกแล้วบ่เคยมื้อนี่นกเฮา
เกี่ยวนะแล้ว
เดี๋ยวเทป ถ้าจะแห้งไหมล่ะ ถ้าลมเนี่ย
อีแม่ซ้อนน่ะซ้องแดดพุ่นละยังกู้ บ่แรกก็แม่น6โมงแลงพุ่นยังขึ้นน่ะ
เล่นกินที่นาเอง
ว่านี่ถ้าแม่นว่าอยู่พร้อมกันเบิดน่ะก็ได้หลายกูหันอยู่นี่เฮาก็หาโมงเฮาก็ขึ้นของบ่มีแพ้เอางัวก็รัก วันน่ะก็ยังมืด
ป้านนี่ยังไม่
ยังคม
ป้านนี่ยังไม่ได้กู300ขึ้น5โมงครึ่งลง7โมงปลาย
นะลงเช้าไงเห็นว่า
บ่เด็กน้อยนะกูจะตบปากมันอยู่ มา7โมงปลายขึ้น5โมงครึ่งอีกแก300พอไปเกี่ยวหน้าคนอื่นซะแสนกีบ
จักรยานของตัว เนาะ เกี่ยวว่า6โมงมันก็6โมง มันบักงดนั่น
ผัวบ่สบายมันสิเมียกินข้าวบ่แซ่บซะบ่
กูนี่กูลูกแหลนตามมันแล้วกู
ถ้าค่อยแน่
ไปน้ำ <laughs> ไปด้วย
นั่นแหละออกอย่างเงี้ยเฮากิน
มื้อนี้ก็สิได้ลาเลยไปน้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มือเป็นร้านนี้กิน